สวัสดีครับ มาพี่น้องครับ พ้อกับครัวคนอีสานมักม่วนอีกคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้อาหารตามมีตามเกิด ได้หยังก็เอาอันนั้นพี่น้องครับ มื้อนี้สิป่นปลาทูใส่เห็ด จักเห็ดหยังบุ บ่จักชื่อ มีหยังก็ส่ำนั้นล่ะครับ ใส่ตามที่มี ไป พริก ตะไคร้ครับ โอ้ <laughs> บ่ได้นั่น คือขวางลางงางเลย หอมครับ กระเทียม ปลาทูลงไป สองตัว นี่ ใส่น้ำปลาแดกลงไปครับ พอต้มใส่น้ำปลาแดก นี่ ตามด้วยเห็ดครับ นี่ เห็ดอันนี้ล่ะ จักเห็ดอิหยังบุ บ่รู้จักชื่อพี่น้องเอ้ย เอาใส่ลงไป คนจักหน่อยครับ คนลงจักหน่อย เอาละ ต้มใส่แกะ ติดป่นใส่เห็ดนี่แหละครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ นี่ครับผม น้ำเดือดแล้ว สุกแล้ว ทดมุกแล้วนี่ตักปลาออกครับ ตักออกเลยพี่น้อง ชึบ นี่ เดี๋ยวไปติดตามขั้นตอนต่อไปครับผม เดี๋ยวเราไปตำป่นกันเลย ใส่พริกลงไปครับ กระเทียมกับหอมต้มไว้นี่ล่ะ ใส่ลงไปครับ ตำบัดนี้ ตำให้ละเอียดละเอียดครับ มาครับ พอพริกละเอียดแล้ว เราก็จะใส่เนื้อปลาทูที่เราแกะไว้นะครับ ใส่เนื้อปลาทูแกะลงไปครับ เอาใส่ลงไป นี่ก็คือป่นปลาทูใส่เห็ดเด้อพี่น้อง มื้อนี้เด้อ หลังจากได้เนื้อแล้วก็ตำครับ ตำให้มันละเอียด เอา ละเอียดได้ที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิใส่เห็ดลงไปบัดนี้ครับ เอา ใส่เห็ดลงไปครับ เห็ดที่เราต้มไว้ล่ะ เอาตำบัดนี้ ต้มโดนอยู่เด้ครับ ก็สิคิดว่าสิเปื่อยอยู่ดอก คือต้มโดนเติบอยู่ เอา ตำไป ตำให้มันเห็ดละเอียด เห็ดแหลกพุ่นละครับ เห็ดมุ่นๆ จักหน่อยครับ ไป ตำเลย เอาครับพี่น้อง กะว่าเห็ดละเอียดแล้วแล้วก็ เราก็สิปรุงเครื่องกันเลยบัด ปรุงกันเลยครับผม พ่อใหญ่สู้ครับ ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ ไป น้ำปลาลงไปครับ พริกป่นเพิ่มสีสันจักหน่อยครับ นี่ ไป สิเผ็ดแน่อยู่เด้ ตำครับ ใส่น้ำที่เฮาต้มไว้ ใส่เห็ดใส่หยังนั่นล่ะครับ เทลงไปเลย ผู้ใดมักแห้งก็บ่ต้องใส่ครับ ใส่ลงไป เป็นอั่วรั่วพอดีครับนี่ เห็นบ่ ข้นๆ เลย ผู้ใดมักน้ำหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดมักน้ำน้อยก็ใส่ ต้นหอมผักชีใส่ลงไป เอาคน นี่แหละครับ คือป่นปลานะครับผม ป่นปลา ภาคอีสานเอิ้นป่นปลาครับ นี่ แจ๋ว